สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผม ก็สืบเนื่องมาจากวัน วันที่ห้าธันวาคมนะครับไปเดินตลาดพระ ตลาดนัดพระเครื่องครับขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกครั้งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่อีกครั้งนะครับตลาดนัดพระเครื่องบิ๊กซีนวนครนะครับ ซึ่ง ไปผิดวันนะผมไปผิดวัน <laughs> จริงๆแล้วไปก็ไม่เจอตลาดนัดนะครับแต่ว่าก็ยังมีแผงพระเนาะ มีพ่อค้าแม่ค้าก็มาวางแผง ปะปายนะครับไม่เยอะนะครับไปผิดวัน ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นวันพุธเอาพอพอไปตรวจสอบเข้าจริงเอ้าวันวันพฤหัสแต่ก็ไปไม่ผิดหวังนะครับเอ่อตลาดตลาดนัดพระเครื่องบิ๊กซีเนี่ยก็มีทุกวันเนาะ ตลาดพระเครื่องบิ๊กซีดีกว่าก็มีทุกวันเนาะ ฉะนั้นถ้าเป็นนัดใหญ่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะหน่อยนะ เอ่อแต่ถ้าเป็นวันทั่วๆไปก็มีปะปายครับแต่ก็มีทุกวันนะฮะ ไปก็ไม่ผิดพลาดนะครับ ก็ได้เดินเลือกหาเช่าพระกันมานะครับ ครับผม ก็ได้พระมาสี่ห้าชิ้นนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือพระหลวงปู่ทวดองค์นี้เนาะ พระหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเป็นพระที่หลวงตาพันสร้างนะครับแต่ว่าไม่แพงนะไม่แพง เป็นพระที่ราคายังไม่แพงเล่นกันหลักร้อยอยู่นะนะ พูดถึงนะนะ <coughs> ประวัติหลวงตาพันวัดอินนี่ เออดูเหมือนว่าจะ เห็นเขาบอกว่าไม่มีประวัติชัดเจนแน่นอนนะเกี่ยวกับหลวงตาพันวัดอินนะ ที่เขาเล่ากันมาก็คือ มีพระ เอ่อ พระสงฆ์ที่มีอายุเยอะท่านหนึ่งอยู่วัดอินนะนะ แล้วก็ได้จัดสร้างพระ พระสมเด็จแล้วก็พระเนื้อผงขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่ง พระของท่านถอดพิมพ์มาจาก พระสมเด็จพระผงหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ แต่จะแตกต่างกันอยู่ที่ด้านหลังมีตาปั๊มเนาะ ด้านหลังมีตาปั๊มนะแต่องค์นี้ไม่มีตาปั๊มนะ แต่ผมดูในเว็บไซต์แล้วเห็นเขาบอกว่าเป็นหลวงตาพันวัดอินนะ ครับผม เอ่อ โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวอันนี้ มันมีเรื่องเล่ามานานนะสำหรับหลวงตาพันวัดอิน หลวงตาพันวัดอินนี่ ดูเหมือนว่า ท่านจะบวชเป็นสามเณรสมัย เอ่อ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ บวชเป็นสามเณรซึ่งคาดการณ์คร่าวๆแล้วหลวงตาพันวัดอินเนี่ยจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่ศรีวัด ถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยนะครับ มีอายุร้อยกว่าปีเหมือนกันนะ ครับผม มีเรื่องเล่าบอกว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีของเราเนี่ย ได้ ให้วัตถุวิเศษชนิดหนึ่งให้ ให้เนน ให้เนนองค์หนึ่งเอาไว้ เห็นตามตำตำนานเล่าบอกว่าเอ่อ ให้เอามาช่วย หลวงปู่ภูวัดอินสร้างหลวงปู่พ่อโตนะ วัตถุอาถรรพ์ชิ้นนั้น ถามว่าถึงหลวงปู่ภูวัดอินไหมไม่ถึงฮะ เอ่อ ตามเรื่องเล่านะ เอ่อดูเหมือนหลวงตาพันนี่จะ เอ่อธุดงค์ไปจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ไป ถูกอกถูกใจกับพระเกจิท่านหนึ่งนะกับพระเกจิท่านหนึ่งก็ให้วัตถุ อาถรรพ์ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้ฝากไว้นี้ให้ไปนะ ให้ไปนะครับ แล้วท่านก็มาช่วยหลวงหลวงปู่ภูวัดอินสร้างหลวงพ่อโตเนี่ยครับโดยการเอาพระ เอ่อ พิมพ์ต่างๆของหลวงปู่ภูวัดอินมาถอดพิมพ์อีกทีหนึ่งนะแต่แตกต่างกันอยู่ที่ด้านหลังแค่นั้นเอง ครับผม ด้านหลังจะมีตาประทับไอ้ที่ไม่มีตาประทับนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แต่ก็ก็อย่างว่าครับสมัยก่อนก็ไม่พิธีพิถีพิถันเท่าไหร่ก็อาจจะมีนะครับก็อาจจะมีเนาะ ครับผม เอ่อ ประมาณนั้นตามเรื่องเล่านะตามเรื่องเล่าก็คือหลวงหลวงตาพันวัดอินเนี่ย เอ่อ คาดว่าจะเป็นคนเดียวกับสามเณรองค์นั้นนะนะที่ที่บวชเป็นสามเณรอยู่สมัยเอ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่าน เอ่อได้ มอบวัตถุอาถรรพ์ชนิดหนึ่งให้เอาไว้แล้วกำชับว่าให้นำไปช่วย หลวงปู่ภูสร้าง พระเพื่อนำไปแจกจ่ายแล้วก็เอาหาทุนมาสร้างหลวงพ่อโตวัดอินนะนะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นหลวงตาพันเขาท่านคงไม่ไม่กดพระพิมพ์ออกมาช่วยหลวงปู่ภูหรอกครับ น่าจะเป็นองค์เดียวกันนะครับแล้วก็อายุอานามของท่านก็ ร้อยกว่าปีครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสิบ ประมาณ สี่ สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับ เรื่อยมาจนถึงรู้สึกว่าท่านจะมรณภาพ ไม่แน่ใจว่าน่าจะมรณภาพหลัง สองพันห้าร้อย ด้วยมั้งครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะตอนที่ท่านมรณภาพเนาะ ครับผมก็เอ่อมาคุยถึงเรื่องพระหลวงปู่ทวด หลวงตาพันสร้างดีกว่านะครับ หลวง หลวง หลวงปู่ทวดองค์เนี้ย เห็นในเว็บไซต์บอกว่าหลวงตาพันสร้าง ครับผม เป็นพระที่ยังราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง แต่ที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันก็คือ พระชุดเนี้ย พระองค์เนี้ย พระ พระองค์เนี้ยครับ พระพิมพ์เนี้ยของหลวงตาพันคือน่า น่านำมาศึกษามากนะครับ เพราะว่าเนื้อหาสาระนี่ ถ้าใครสนใจ เอ่อ เก็บสะสมพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านี่ครับ เอาพระพิมพ์นี้มาศึกษาเป็นแม่แบบได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อของแพงนะครับ ไม่ต้องซื้อของแพงนะ อันนี้พูดถึงเรื่องเนื้อนะ เรื่องพิมพ์ก็อีกต่างหากนะ เรื่องพิมพ์ก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนึงเนาะ แต่พูดถึงเรื่องเนื้อเนี่ย เนื้อนี่บางขุนพรหมปีศูนย์เก้านี่เนาะ สำหรับ พระหลวงปู่ทวดองค์เนี้ย หลวงปู่ทวดหลวงตาพันสร้างเนี่ยครับ เพราะว่าท่านเห็นในในประวัติในเว็บไซต์เขาบอกว่าสร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด เห็นว่าอย่างนั้นนะครับผม ลักษณะทั่วๆไปก็เอ่อเป็นหลวงปู่ทวด นั่งบนฐานบัวพิมพ์นั่งสมาธิขัดเพชรนะครับ บนฐานบัวสองชั้นนะ หลังก็จะมีลักษณะเป็นหลังเบี้ยหลังเบี้ย เหมือนกับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปีเก้าเจ็ดนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันเนาะ แต่คาดว่าพระหลวงปู่ภูพิมพ์เนี่ยน่าจะถอดพิมพ์มาอีกนะครับ เพราะว่าองค์หลวงปู่หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเบลอๆหน่อยเนาะ จะไม่คมชัด แต่แท้นะครับ แท้ดูง่าย ถ้าใครสนใจนะครับ พูดถึงนะฮะ ถ้าใครสนใจจะเก็บจะศึกษาพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ หลวงปู่ทวด พิมพ์นี้ของหลวงตาพันนะครับ ที่ท่านสร้างเอาไว้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ เอามาศึกษาเนื้อหาสาระนะครับ เนื้อหานี่ตรงตรงเป๊ะเลยครับ ตรงกับปีศูนย์เก้าเลยเนาะ เนื้อหาตรงกับปีศูนย์เก้าเลยนะครับ นี่ไม่พูดถึงเรื่องพิมพ์นะ พิมพ์นี้ก็ต้องไปศึกษาอีกทีนึงเกี่ยวกับพิมพ์ของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะ แต่ว่าแนะนำให้ไปศึกษาเนื้อนะครับ เนื้อเนื้อเนี่ยจะไปตรงกับวัดบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ถึงระยะการสร้างจะจะคาดเคลื่อนกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถศึกษาได้นะ นี่ครับ สามารถเอาไปศึกษาเปรียบเทียบได้นะครับ พระก็ไม่แพงด้วยนะ สำหรับพระ พิมพ์นี้ของหลวงตาพันนะ พระเอ่อพิมพ์หลวงปู่ทวดที่หลวงตาพันสร้างเอาไว้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมาก เอ่อ สามารถเอาไปศึกษาแทน พระบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าได้เลยนะครับ ศึกษาเนื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ราคายังไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่เอ่อ ถ้าเอาแพงๆสุดก็ไม่น่าจะเกิน สองพัน นะครับ เอาสวยกิ๊บเลยนะครับ สวยมีหน้ามีตามีแขนมีจมูกอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเกิน สองพัน นะครับ แต่องค์ในมือผมลักษณะองค์ในมือของผมเนี่ย ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนาะครับผม น่าสนใจครับ น่าสนใจขอแนะนำทุกๆท่านครับผม ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ เช่นเคยครับผม คลิปของผมที่ทำออกมาเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อนะครับ การพูดการคุยในคลิปอาจจะมีการพูดผิดบ้าง ไม่มากก็น้อยครับ ก็ผมก็ขอโทษทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ